สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้จะมาทำกระเฉดไฟแดงใส่ปลาสลิดทอดด้วยนะคะ นี่ปลาสลิดเราก็เอาไปทอดแล้วก็ไปแกะออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่พวกเครื่องปรุงในผักกระเฉดก่อน อันนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปผัดพร้อมกันเลย น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนิดนึง ไม่เยอะ น้ำตาลหน่อย แค่นี้เลย ไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปผัดด้วยกันนะจ๊ะ หมู เปิดยัง มาแล้วจ้ะ กระเทียมลงไปนะจ๊ะ ใส่กระเทียมเยอะๆจะได้หอมๆ เช้านี้ ข้าวต้มกุยค่ะข้าวต้มต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีปลาสลิดทอดด้วย ใส่กระเทียมเยอะหน่อยจะได้หอมๆนะคะคุณผู้ชมจ๋า เห็นเขาผัดกันเนาะผัดผักบุ้งไฟแดงเนี้ยไฟมันจะลุก แต่เราไม่ได้ทำไฟลุกนะคะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วแต่เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า ปลาสลิดมันก็มีความเค็มอยู่ เช้าเช้าเนี่ยข้าวต้มสักถ้วยนึงเนี่ยโอ้โห จบเลย ผักเริ่มยุบแล้วนะ ผักกระเฉดนี่ก็ดีนะคะคุณผู้ชม คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับไตเนี่ย ทานดีเลย ตอนที่แม่เป็นไตนี่คุณหมอเขาก็แนะนำ ให้ทานผักกระเฉด พวกผักลวกสุกนะคะ เอาละ ปลาเค็มลงไป อืม ปลาเค็มเยอะกว่าผักอีก มาเป็นชิ้นๆเลยนะ น้ำแทบไม่มีเลย เดี๋ยวเราชิม ชิมรสชาติสักนิดนึง อืม ได้เลย ผัดแบบแห้งๆนะคะ มา เลิศ ปิดเตาได้ จัดลงชามเลยนะ อือหือ ที่สุด อันนี้คือข้าวต้มของเรานะคะ นี่คุณผู้ชมดู นี่เราก็เอาข้าวสารมาหุงนะคะ ข้าวสารมาต้ม อืม หนึ่งถ้วยเก๋ๆ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ผัดกระเฉดไฟแดงใส่ปลาสลิดทอดด้วยนะคะ อือหือ เนื้อปลาสลิดฉ่ำๆ นี่เลยทานกับข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้ยค่ะ เม็ดข้าวบานสวยจังเลย มาจากคุณผู้ชม ข้าวต้มยามเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมลองมาชิมด้วยกันนะคะ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ มื้อเช้าง่ายๆแบบนี้ ท่านผู้ชมท่านไหนยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูไหน ลองเมนูนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ